สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องวันที่1ตุลาคม67ครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีครับพี่น้องเนาะครับ จังใดก็ขอให้ได้โชคได้ลาภไปนำกันเด้อครับพี่น้องถูก รางวัลใหญ่ไปนำกันเพราะว่าจะเป็น3ตัวครับผมหรือว่า2ตัวบนรางครับ มื้อนี้ได้รับข่าวดีจาก ปู่ปริศนาครับผมเพิ่นโทรมาหาไปเสาเลยครับพี่น้องเนาะเพิ่นมีที่เด็ดจะให้เก่ามาเชียร์ครับผมสู่พี่น้องซี่เม็ดเดียวแขนๆครับผม1ตุลาคม67ครับไปรับชมรับฟังนำกันเด้อครับพี่น้องครับ ปู่กับบ่ได้โทรมาโดนเลยเด้อครับผม ครับ แต่ว่าปู่ก็ว่าถ้าบ่มั่นใจอีหลีปู่บ่โทรมาครับผมนี่ก็ลองเบิ่งไปนำกันครับพี่น้องเม็ดเดียวครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับปู่เก่ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์เด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับปู่กันเลยครับ ปู่ครับ เก่ามาเชียร์การนมัสการครับผม
เจริญพรเข้ามาเชียร์ เจริญพรเข้ามาเชียร์
ครับปู่ ปู่เป็นยังไงครับปู่สายด่วนเลย
ปู่เบิ่งคักแล้ว
ครับ
391 391
เป็นมาจังไดปู่
ปู่ว่ามันแม่นเพราะว่าปู่เบิ่งมาหลายรอบแล้ว
ครับ
อันที่แรกมันเป็นสี่ที่ปู่ว่า391ปู่ไอ้ว่าเจ้าของไปทะเลทลายังไปแต่งตัวเป็นตำรวจทางหลวง
ครับผม
ปู่เลยว่ามันเป็นเบอร์โทรมัน1193นะ แล้วปู่ก็ไปเบิ่งคลิปเขาเจ้า
อ๋อ ครับ
ปู่ไปเบิ่งคลิปเขาเจ้าอันเลขเขาเจ้าอัน เขาเจ้าบอกกันมัน19นะปู่เลยเอามาเสียงบัด
ครับ
แต่ว่าเลขปู่นั่นปู่ก็เสียงอันเกี่ยวกับกฎอันกับกฎนั่นนะปู่ก็เลยว่าอัน กฎมันเป็นเก่ามันมีเก่าอยู่ปู่ก็เลยเอาเก่า119ไปเสียงก็ใส่กับเลข5005มันมีเลขคือ
ครับ
แต่ว่าบาทเนี่ย ปู่ไปเสียงแต่19ข้างล่างตามที่เขาเจ้าเว้านะ
ครับปู่
อัน มันบ่แม่นปู่ก็แล้วถิ่มบาดนี้
ครับ
มือหลังมาปู่ก็เลยอันไปเบิ่ง05มันก็เงียบบาดปู่เลยว่าเอ้ยบ่แม่นนะมั้ง แล้วบาดนี้ มันมีอันมือหนึ่งปู่เอาเลขกันว่าเอ๊ะหรือเบอร์ตำรวจทางหลวง193ปู่ก็เลยไปเสี่ยงทาย
ครับ
แล้วนิมิตมันเป็นจังซี่ปู่ขับรถไปอันเขาพาปู่อันขี่รถไปไสบุมันไปส้นแหม
ครับ
ปู่ตีนิมิตบ่ออกปู่ว่ามันส้นนี่รถส้นกันมันเป็น40ม้อปู่เลยไปบอกเลข5น้อยเขาเจ้า40 มือที่มันออก5น้อย40นั่นน่ะ
ครับ ครับปู่
แล้วปู่ก็เลยทิม193ไปบัดนี้
อืม
มันมื้อคืนนี่ปู่เอาหลัวตักไอ้กุ้งน้อยขึ้นมาแหม
ฝันบ่ปู่
คือถ้าเลขมันอันนี้มันสิบ่งมามื้อสุดท้าย
ครับ
ไอ้แสดงว่ามื้อที่เฮาเสียง193แล้วเลขมันไปรถมันไปส้นโค้มกันแสดงว่ามันเลขมันถือ แล้วก็มื้อที่ปู่เสียงท้ายอัน50กับ19ล่างน่ะปู่ว่ามั่นใจว่าเลขมันถือแต่ว่าปู่ไปมั่นใจ 5005แต่ว่าปู่ตัด19ถิ่มเพราะว่าปู่ว่าแต่19นะ
ครับ ครับ ครับปู่
สรุปแล้วปู่เลยสิว่าจังซี่มันสิเป็น391แต่ว่า91นี่ จังได๋ก็มาแน่นอนปู่ว่า อันปู่ไปหลงสน
391 ครับ อัน ย้ำตัวเดียวนี่บ่ปู่
391
391
ปู่มั่นใจเลยตัวเดียวเลยแล้วเน้นบนกันล่างเน้นแต่91น่ะ
เน้นบน 91
91 นี่บ่แม่น19เด้ <laughs> แต่ว่าก็ซื้อกันไว้นะ
ตัว ครับ91มันเป็น19
391เลย3ตัวเลยนะ
ครับ
ความมั่นใจก็คือ91แต่ว่าก็เวลาซื้อก็ให้เขาเจ้ากันไว้นะ
กันไว้นำครับผม
แต่ว่าปู่มั่นใจว่าเป็น391เลย
ครับ
โอ้โดนมั่นใจเทื่อนึงในวันสุดท้าย
โอ้แม่นอยู่ปู่เห็นปู่โทรมาครับ
จังได๋ แล้วอันจังไดก็ให้ FC เพิ่นนะ
ครับ
โอ้ปู่มั่นใจคักเด้ก็ว่าเสีย
391
มัน
ครับ สัญญาณบ่ดี ฮัลโหลครับ เดี๋ยวต่อสายใหม่ครับผม อ๋อครับพี่น้องครับผม พอดีสัญญาณพอดีครับพี่น้องเนาะปู่เพิ่นก็ อยู่ อัน เทิงเขาพร้อมครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขปู่ครับผมนานๆปู่จะมาเด้อครับผมนานๆครับกับ บ่ได้อันตามเลขปู่โดนนะครับพี่น้องเนาะ ครับ หมู่บ้านนี่ก็มี ได้รับ ความเมตตาจากปู่ธุดงค์นะครับผมครับเพิ่นก็โทรมา บอกเลข คู่เดียวครับพี่น้องเนาะก็คือ393ครับผมเมื่อวานนี่ก็ลงคลิปไปครับตอนเย็นๆวันนี้ เช้านี่ก็มาปู่ครับผมปู่ปริศนาครับพี่น้องเนาะครับปู่ก็บ่ได้ โทรหาโดนเลยเด้อครับผมครับ391ครับพี่น้องปู่มั่นใจตัวนี้มากครับ ตัดเลนนำครับพี่น้องเนาะก็จะเป็น91ครับหรือว่า39นี่นะครับผมครับ แต่ว่าปู่ก็ให้อยากให้เรียนตรงๆไปก่อนนะครับผมเน้นบนก็คือ91ครับตัวนี้แหละครับพี่น้องเนาะ ที่เป็นตัวเด็ดเลยครับผม ก็คือยังปู่เว้าในคลิปเด้อครับพี่น้อง นานๆปู่จะมั่นใจแล้วก็โทรมาครับ เดี๋ยวไป สรุปอีกครั้งหนึ่งกับปู่ครับผม ครับ เอา ก็เอาเป็นว่าเม็ดเดียวครับพี่น้องเนาะเม็ดเดียวครับผม ครับ391ครับพี่น้องเม็ดเดียว391ครับ เน้นบนกันล่างเด้อครับพี่น้อง เป็น391ปูกะว่า มาตรงๆเลยครับพี่น้องมาตรงๆไปเลยครับผม นี่นะครับ ตัดเลนก็จะได้39ครับพี่น้องเนาะ หรือว่า91ครับ เอาพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง มาด่วนๆเลยครับผมเลขปู่ปริศนาครับ ถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีครับผมครับมื้อนี้ก็อากาศครึ้มเด้อครับพี่น้องแต่ว่าฝนบ่ตก ฝนบ่ตก ไปอุดรหมู่บ้านนี่ฝนตกมากเลยครับพี่น้องฝนตกแห้งมาก ครับแต่ว่าอยู่ไสว่านนี่ ได้แต่ครึ้มซื่อๆครับพี่น้องเนาะครับ เอาปู โทรมาอีกรอบครับพี่น้อง ปูสัญญาณบ่ดีนะปู ครับ
อ่ะ
อยู่เทิงเขาบ่ปู
บ่อันลงมาอยู่ข้างล่าง
โอ้ลงมาแล้วครับ
กำลังหา ฮะ
ก็ สรุปตัวเดียวนี่เนาะปูเนาะ
บ่อันอยู่ ห่างนะอยู่อัน โอ้ย ห่างกันเป็นกิโล
สัญญาณบ่ดีครับผม เอาปู
ปูในเด้อ
ก็มาเชียร์จะสรุปซ้ำนี่เด้อปู
ฮัลโหล
ครับ
ได้ยินป่ะ
ได้ยินขาดขาดหายหายไหมปู391เนาะครับผม
โอ้ สรุปว่า
ครับ3
391เน้น 91
ครับปู เอากะสิรบกวนปูซ้ำนี่เด้อปู
391 เน้น
ครับ
สาธุสาธุ
ครับครับกราบนมัสการครับ
รวยๆปังๆสาธุ
เอาครับพี่น้องครับผมสัญญาณบ่ดีครับพี่น้องเนาะเอา ก็ขอให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม2ตัวตรงๆ3ตัวตรงๆครับพี่น้อง1 ตุลาคม 67สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ